ก็จริงๆตอนนี้ก็รู้สึกพร้อม,พร,อมพร้อมมากค<ร>่ะก็รู้สึกว่าหลังจากคิดพวกเราทํางานหนักกันมากอะค่ะแล้วก็ถึงก็รู้สึกว่าได้เวลาที่มันควรจะแบบออกเหมือนลูกที่กําลังจะแบบใช่เรารู้สึกอยากแบบแบบปั้นก้นปั้นเอวมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบอยากออกออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยคัน่ามันีได้แบบพอสมควรพอสมควรเลยคือจริงๆต้องแบบขอบคุณ ซันนี่เราชมมากเลยคือจริงๆโปรเจกต์เนี้ยมันก็เดินทางมาแบบกว่าที่มันจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าสองคนนี้เขาก็คือเขาไม่เดาในตัวเราอะคือหมายถึงว่าเขารู้สึกที่จะแบบร่วมมือไปกับเราไม่ว่ามันจะแบบเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วก็จริงๆอยากจะขอบคุณพี่ทองดีด้วยนะคะซึ่งตอนนี้ก็คงกลับไปแล้วทโปรดิวเซอร์นะคะซึ่งก็เป็นคนอีกคนนึงที่มองเห็นบทของเราแล้วก็อยากจะทําให้มันเกิดขึ้นค่ะมันยากง่ายยังไงกัน จริงๆนะคะพอหลังจากทำซิทคอมเนี่ยหมูก็หยุดไปคือจริงๆไปทำโฆษณานะคะซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราก็ใช้เวลาในการฝึกโปรดักชันคือจริงเราก็เป็นเด็กเรียนฟิล์มละค่ะที่แบบวันหนึ่งฝันอยากจะมีหนังเรื่องแรกของมีหนังไทยของตัวเองอะไรเงี้ยนะคะและ้วก็หลังจากทำโฆษณาอยู่ประมาณ34ปีแล้วก็คิดว่าวันหนึ่งเราแบบพร้อมแล้วแล้วก็โดดมาทำก็จริงๆก็มันก็ยากในส่วนที่เป็นโปรดักชันนะคะที่มันไม่เหมือนกับการถ่ายสตูตอีกต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอก พวกเขาโกรธค่ะเพราะว่าแบบพอบทมันออกมาแล้วนั่นแหละถ้ามันดีขึ้นมาเขาต้องนอนเราแน่ๆคุยๆกันอย่างนี้ใช่เขาต้องนอนนอนแน่ๆใช่ถ้ามันดีขึ้นมาเลยแต่ว่าเราค่ะจริงๆก็คือแบบไว้ใจเขาแล้วค่ะแล้วก็อยากให้เขาแบบได้ดูแลมันวันที่โทรคุยก็มันจริงๆเราแบบคุยกันแบบไม่ได้เนาะคุยกันไม่เยอะอ่ะใช่เข้าใจเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตกลง ทุกอย่างมันอยู่ในบทมันอยู่แล้วครับไม่ต้องพูดอะไรกับพี่ชมพี่ชมก็จริงๆเท่าตอนนี้นะคะก็อยากจะแบบขอบคุณขอบคุณมากที่เข้าใจมันนะคะแล้วก็รู้ว่าเรากําลังจะเดินไปที่ไหนอะไรเงี้ยนะคะอย่างที่อย่างที่สมามารถไปว่าบทนี้เขาต้องแบบอุทิศอะไรหลายๆอย่างนะคะทั้งความ พังความเยินนะคะความไม่มีลุกไม่มีอะไรต้องกดความสวยยนิดทำสีมาทุกคนคือทําให้หน้าสดใสขึ้นนะคะคนนี้เป็นคนเดียวที่ต้องแบบเอาลงอีกเอาลงอีกอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแต่คิดว่าชมเข้าใจมันนะคะคือหมายถึงว่าเข้าใจว่าสิ่งที่เรากําลังจะอยากจะยูทิลไลซ์จากจากสิ่งนี้มันคืออะไรทำไมยอม ไม่มีทําไมอะค่ะมันก็คือไปตามบทอะไรเงี้ยแล้วก็ก็อยากจะให้คนมันเชื่อที่สุดก็ก็ก็อย่างที่ที่พี่มุกบอกแหละก็คือจริงๆไม่ได้มีเดาไม่มีอะไรเลยคือชมมาแบบว่าเป็นคลีนส s l a เนี่ยเป็นแบบว่าไม่ไม่ไม่มีเดาไม่มีข้อสงคคือเหมือนกับว่ามามาปล่อยมาปล่อยจอยอะก็ก็มี f บางทีก็มีเะเหมือนกันบางทีก็ ไหวไม่ว้าอะไรเงี้ยแต่ก็เออแต่ก็ก็ไปก็ไปตามนั้นแต่เดง๋ยวมันมีจุดพีคที่เราเราถึงขั้นเอใช่ไหมต้องต้องไปเห็นในห้องฟิตติ้งครับผมหันไปมองแล้วแบบนี่แกงเขาใช่ไหมแกงเขาหรือเปล่าเครับได้มาร่วมได้มาร่วมโปรเจกต์นี้ก็ตอนนี้ต้องขอบคุณที่มูลนิธิชานนท์เป็นตัวหนุนเราก็ขอบคุณพี่ๆคนที่เป็นเก่งมากๆเลยนะพี่ได้ ได้ร,ร่วมง,งานนะคะคือเราก็เป็นเด็กใหม่มากๆในวงการค่ะก็ <upright> ตอนแรกก็เกรงๆตอนได้เล่นด้วยแต่ก็พี่ๆก็สอนอะไรเยอะมากแล้วก็สอนใจสำหรับตอนตอนนั้นไปก่อนแล้วก็ะไปก่อนนะครับรอตัวรอบราตัวรอบรอไปก่อนทำไปทำไปเอตรอบแล้วใการเหลือเก็บประสบการณ์นั้นมานี่ค่ะรอกาเอาไปต่อไปค่ะหลุดขำบ่อยไหมคะผมแต่ละคนหลุดยิ้มบ่อยค่ะคือน้ำโมจะต้อง นิ่งค่ะแล้วก็หน้าแบบอย่างเงี้ยวันนี้ค่ะแบบเป็นเด็กมีปัญหาวันนี้ค่ะคือชอบทำตัวนองชอบมุกตัวเอบแล้วก็ชอบแบบคือบทนี้มันค่อนข้างจะต้องแบบมีความอยากตลกกับเพื่อนอยากตลกกับเพื่อนอากเลทีก็จะเล่นอะไรที่แบบอยากจะเล่นด้วยต้องเบรกเบรกีนึงเรื่ก็คือความนิสที่ชอแบบนี้ก็เจอใช่ครับผมความรู้สึกอย่างที่บอกที่เกี่ยวกับ รอฟังรองฟังูดีมากเลยครับรู้สึกว่าคุ้มค่ามากกับการรอคอยที่จะได้มาเล่นรู้สึกว่าสิ่งที่เขาเวลาเขาอินอะไรกับสิ่งที่เขาทําแล้วเรารู้สึกร้ับใจสิ่งดีจะร้องให้ตามผู้ือชมอะค่ะเป็นคนที่แบบทุกเวิร์กช็อปที่มันจะต้องเข้าซีนที่เป็นที่เป็นซีนสําคัญเขาเล่นอารมณ์แบบเข้าแม้กระทั่งในห้องเวิร์กช็อป แล้วเขาก็คือพอไปถึงที่จริงเขาก็ทํามันคือเราจริงกลัวจะไม่เท่าตอนเราชมจะไม่เท่าใช่แต่รู้สึกว่าเราก็เราก็เซอร์ไพรส์มากอะค่ะคือแบบในห้องวอชชั่นมันมีน้องมันมีไวท์อะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าแบบเออเต็มที่มากๆผู้ชมเองก็เก็บความรู้สึกเก็บแบบว่าอารมณ์ขนาดไหนนะเดิเข้าซีนที่แบบสันนิษฐานสีคือจริงๆฉันว่าด้วยสถานการณ์ของหนังอ่ะมันไม่ได้ทําให้เราแบบว่า ให้เรารู้ส like, ึกว่ามันอยากจะหัวเราะมันไม่ได้เป็นคอมเมดี้แบบแบบนั้นที่แบบว่าเหมือนเราอยู่ในฉากแล้วเราอยากอยากจะหลุดัวระหรือว่าหลุดอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างอย่างพี่พี่มุกบอกอะบางทีเราอะเราก็เป็นคนชอบคอมเมดี้แหละจริงๆแล้วนะแล้วพอแบบเห็นเห็นเพื่อนมีจังหวะมีแบบอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะอยากจะไปเออแต่จริงๆแล้วคือแกไม่มีสิทธิ์เพราะว่าแกด่ากว่านั้นอะไรเงี้ยเออ ค่ะก็ฝากภาพยนตร์นะคะลองลิฟเลิมนะคะ29มิถุนายนนะคะนี่ลมภาพยนตร์พรเราก็ตั้งใจอย่างเต็มที่นะคะก็ไม่อยากให้พลาดค่ะฝักไม่เก่งออกตัวเลยฝอกไม่เ่ะฝักยาวๆได้ไหมก็เนี่ยละค่ะก็นานๆทีจะออกจากถ้ำมาอะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้มาชมกันนะคะ รบกวนมาชมหน่อยนะคะนานๆที่เล่นนะ <laughs> <laughs> แล้วก็ <laughs> แล้วก็ <laughs> กับพี่ซันด้วยกับพี่กี้ด้วยอะไรย่างเงี้ยก็ไม่เป็นอะไรที่แบบเออมันไม่มันไม่เคยเจอกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เมื่อกี้อย่างอย่างที่พูดบนเวทีอะค่ะก็มันไม่ว่าแบบว่าเราจะมีความรักในรูปแบบไหน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือมาดูเรื่องเนี้ยกลับไปอะคือมันมันเทคเทคได้แล้วเราก็จะแบบว่าเออเราก็จะเหมือนตั้งคําถามแล้ว่าเออเรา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 ทำมันดีหรือยังเราอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะแบบว่าเป็น แรงให้แบบก็อ,อยากกลับไปดูแลคนของเราให้แบบดีขึ้น,นอแบบผิวดิ <c oughs> ตอนนี้อยากี่ยวัองอะไรบ้างครับก็ออกมาทานข้าวกันในห้างเดอมากาแฟอะไรอย่างนี้ก็ว่างๆมีเวลาเหลือก็แวะลงหนังครับ29นาทีครเอ้ยทำไมต้องดูในโรงนะทำไมต้องดูในโรงเอออันนี้เราพูดได้ป่ะได้ได้บ่าเออจะไป่รู่อะไร ก็คือจริงๆก็อยากให้ชมในโรงภาพยนตร์นะคะเพราะว่าทางมุกเนี่ยก็มีเวอร์ชั่นพิเศษอะไรบางอย่างที่ถ้าดูในโรงภาพยนตร์เราจะได้คําตอบของคุณคุณจะได้เลือกคำตอบของคุณด้วยกันค่ะใช่ค่ะเก่งมากเลยเออกือบลืม